สวัสดีค่ะ โค้ชสิตามาแล้ว เย้ นะมาด้วยพลังของความเข้มแข็งนะ เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะมาสู่หัวข้อที่ว่า 3 วิธีนะคะยุติความล้มเหลวนั่นเองนะคะ นะพร้อมไหมนะสำหรับวันนี้ที่คุณจะยุตินะคะ ความล้มเหลวทั้งปวงในชีวิตของพวกคุณให้หมดสิ้นไป นะคะ วันนี้นะคะ คุณสังเกตดูไหมว่าหลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ คราเนี่ยที่เวลาเราตั้งเป้าหมายเนี่ยบางคนกลัวกับการตั้งเป้าหมายนะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะบางทีตั้งเป้าหมายแล้วมันไม่เป็นตามความฝันตามความคาดหวังของคุณนะแล้วคุณก็เลยรู้สึกว่าเอาเป้าหมายนั้นอะมาทำลายเป้าหมายใหม่ของเราไม่กล้าฝัน ไม่กล้าคิด ไม่กล้าทุกๆอย่างคุณลืมความฝันคุณกันไปหมดแล้วนะในบางคนนะวันนี้สิ่งที่โค้ชต้องเปิดเพลงปลุกพลังตั้งแต่แรกนะคะโค้ชกำลังจะมาบอกกับคุณว่า ทุกๆความฝันที่คุณเคยมีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มันมีความฝันบางฝันค่ะที่คุณก็ทำสำเร็จมาแล้วจริงหรือไม่จริงคุณเคยฝันนะคะบางคนฝันอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆคุณก็ได้เป็นบางคนฝันอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่ๆคุณก็ได้เป็นบางคนฝันว่าจะมีครอบครัวที่อบอุ่นคุณก็ได้เป็นบางคนฝันว่าอยากจะมีรถยนต์ขับวันนี้คุณก็ได้คุณก็มีคุณเห็นไหมคะเมื่อเรารู้แล้วว่าเมื่อก่อนเนี้ยหรืออดีตนะที่เราเคยใฝ่ฝันมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นจริงสิ่งที่โค้ชกำลังจะบอกคุณนั่นหมายความว่ายังไงคะหมายความว่าความฝันที่คุณเคยฝันและคุณรู้สึกคุณปรารถนาอย่างแรงกล้าแน่นอนค่ะคุณได้ความฝันนั้นน่ะมาครอบครองแล้ว นั่นแปลว่าคุณก็มีอำนาจพิเศษในตัวคุณ คุณมีความพิเศษในตัวคุณคุณมีพลัง พระเจ้าอยู่ในตัวคุณคุณสามารถที่จะเสกสร้างเนรมิตทุกสิ่งทุกอย่างได้ถ้าคุณรู้กฎของการใช้งานของมันนะคะเหมือนในวันที่1ถึงวันที่ 12 ก็คือวันนี้ใช่ไหมที่โค้ชได้บอกมาทั้งหมดนะว่าคุณควรจะใช้ มันอย่างไงนะกับกฎนะคะกฎ ก็ต้องเป็นไปตามกฎนะคะไม่มีผิดเพี้ยนแน่นอนทีนี้นะคะสิ่งที่โค้ชจะบอกคุณวันนี้นะสิ่งที่คุณต้องทำคือการที่คุณต้องรื้อความฝันของคุณค่ะโค้ชอยากให้คุณนะคะฟัง 21 วันนี้กับโค้ชบางคนถึงเป้าเลยนะน็อกเอาท์ไปเลยนะคะปี 60 ย่นระยะเวลามา 6 เดือนย่นระยะเวลามา 3 เดือนนะให้คุณตั้งเป้าหมายใหญ่เมื่อรอบที่แล้วโค้ชบอกให้คุณตั้งเป้าหมาย 3 เดือนแต่วันนี้นะคะโค้ชอยากให้คุณลองเขียนเป้าหมายใหญ่ของคุณนะคะแล้วเรามากำจัดหรือยุติความล้มเหลวทั้งปวงด้วยการปฏิบัติตามคอนเทนต์นี้นะคะโค้ชบอกเลยค่ะถ้าคุณฟังโค้ชตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 12 เนี่ยโค้ชมักจะบอกคุณเสมอๆนะคะว่าเจ้าจักรวาลเนี่ยนะหรือพระเจ้าเนี่ยเขาฟังภาษามนุษย์ไม่รู้ค่ะเขาไม่รู้ว่าจำนวนเงินเท่าไหร่มากจำนวนเงินเท่าไหร่น้อยแต่เขารู้แต่ว่าแรงปรารถนาของเราเนี่ยมันแรงกล้ายิ่งเรามีแรงปรารถนาที่แรงกล้าบวกความสุขและความสนุกเข้าไปนะคะแน่นอนค่ะจักรวาลเขาจะจัดสรรให้คุณอะไรก็ตามที่คุณปรารถนาและคุณรู้สึกฟีลไปกับมันนะคะคุณรู้สึกดีไปกับมันนะคะแน่นอนค่ะจักรวาลหรือเจ้ายักษ์จินนี่ของคุณคุณเคยดูอลาดินใช่ไหมคะถูตะเกียงแล้วมียักษ์จินนี่ออกมารับมีอะไรให้ขน้อยรับใช้ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละคือจักรวาลหรือพระเจ้านะในความคิดที่เรามองไม่เห็นแต่มันมีจริงประหนึ่งสัญญาณ Wi-Fi แหละค่ะคุณมองไม่เห็นแหละค่ะแต่เมื่อไหร่ที่คุณเปิดสัญญาณ Wi-Fi นั้นแน่นอนค่ะอินเทอร์เน็ตคุณจะสปื๊ดสปาร์รวดเร็วปานชนี้เหมือนกันค่ะถ้าวันนี้คุณอยากติด 10G ในชีวิตนะคะคุณต้องรู้วิธีการใช้มันโอเคไหม น้องขิมบอกว่ามี100ล้านบาทค่ะเยี่ยมเลยว้าวนะพี่แจนบอกว่ามีเงินให้คุณพ่อคุณแม่เดือนละ 100,000 บาทสุดยอดมากค่ะ คุณธิดายาภาบอกว่าสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณธิดายาภามาทันนะโค้ชกำลังถามเป้าหมายแต่ละคนเลยนะคะปี 60น้องคองบอกว่าปีนี้นะคะเป็นปีที่หนูอยากมีบ้านมีรถแล้วก็มีเงินเก็บ5ล้านบาทค่ะเยี่ยมนะคะ รายได้เยอะๆต้องระบุจำนวนมาด้วยนะคะ คุณลิสกี้มอไซค์ลิสกี้พ่วงข้ามบอกว่าไม่ขออะไรมากไม่ขออะไรมากเลยนะขอให้ได้กำไร เดือนละ 100,000 บาทก็พอหักค่าใช้จ่ายเรียบร้อยแล้วนะเยี่ยมนะคะคุณเนรี่อยากเป็นเจ้าของกิจการเยี่ยมค่ะเป้าหมายปี 60 ของคุณสุดยอดมากนะคะ น้องเดียนะคะน้องเดียบอกว่าอยากมีรายได้เยอะๆ10 ล้านบาทอยากพาแม่ไปเที่ยวจ้ายอดเยี่ยมมากๆเลยเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ เด็กๆเบานิดนึง โอเค มา ฝันไปเที่ยวยุโรปมี pocket money หลักล้านอีอีโอ้โหป้าดาแจ๋วเลยค่ะน้องกอบบอกว่าอยากมีรายได้เดือนละ 200,000 บาทส่งเงินให้ที่บ้านใช้เหลือเฟือค่ะเยี่ยมเลยคุณรู้หรือไม่นะคะว่าสิ่งที่คุณเนี่ยคิด อยากได้ฝันนะคุณมีเป้าหมายเดือนนี้แล้วนะสิ่งที่โค้ชจะมาบอกคุณปีนี้คุณมีเป้าหมายปีนี้นะคะทุกคนยอดเยี่ยมมากโค้ชบอกเลยว่าสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมาย นั้นนะคะ จะบอกข่าวดีนะว่าคุณมันเป็นไปได้สำหรับคุณมันเป็นไปได้สำหรับคุณค่ะคุณคะทุกอย่างมันเป็นไปได้ค่ะแต่คุณต้องรู้นะคะกฎการทำงานของจักรวาลนี้นะคะถ้าคุณใช้สูตรนี้นะคะมันเป็นสูตรฟิสิกส์ควอนตัมนะคะแน่นอนค่ะ กฎย่อมเป็นไปตามกฎถ้าวันนี้คุณรู้กฎการทำงานของเจ้ากฎแรงดึงดูดนะคะเจ้ากฎของเวลานะเจ้ากฎของความเหลือเฟือมั่งคั่งนะคุณจะเข้าใจและคุณได้ใช้มันทุกความฝันโค้ชขอยืนยันกับคุณตรงนี้ค่ะว่ามันเกิดขึ้นได้จริงๆเพราะโค้ชนี่แหละค่ะคือหลักฐานตัวเป็นๆนะคะ ที่ก่อนหน้าที่โค้ชจะรู้จักครูรุ้งนะ โค้ชนะเคยมีช่วงชีวิตนะคะที่เหลือเงินติดตัว20 บาทนะคะมีหนี้สินเต็มเลยนะคะแต่โค้ชเป็นคนข้อดีของโค้ชคือไม่เคยปล่อยเรื่องลบให้ใครรู้นะไม่มีใครรู้ที่พวกคุณรู้กลุ่มแรกนะ <laughs> วันนี้โค้ชนะคะขออนุญาตเล่าอดีตให้คุณได้ฟังว่าโค้ชตอนนั้นนะคะโค้ชเหลือเงินอยู่20 บาทนะคะ รถกำลังจะถูกยึดนะคะเพราะว่าธุรกิจที่โค้ชเคยทำนะธุรกิจอาหารและสปาและสปาเนี่ยมันล้มเหลวแล้วมันมีหนี้ในระบบและนอกระบบนะคะเยอะแยะไปหมดเลยนะคะแล้วประกอบกับธุรกิจที่โค้ชทำเนี่ยมันก็มีรายได้ค่ะแต่มันไม่พอกับจ่ายหนี้สินนะที่เขามาทวงนะคะจนโค้ชเหลือเงินเนี่ยเมื่อสัก2 เดือนก่อนเนี่ยมีโมเมนต์ที่เหลือเงิน20 บาท กับหนี้อีกหลายล้านนะคะก่อนที่โค้ชจะมารู้ความลับนี้นะโค้ชเป็นคนที่จับอะไรแล้วได้เงินแสนเงินล้านจริงค่ะแต่เงินเนี่ยมันมักจะอยู่กับโค้ชได้แป๊บเดียวอ่ะคุณเคยเป็นแบบนี้ไหม นะหลังจากที่โค้ชนะคะได้เปิดใจเรียนรู้กับครูรุ้งนะคะชีวิตโค้ชเปลี่ยนไปนะโค้ชเป็นคนเก่งนะคะยอมรับเวลาทำอะไรเนี่ยค่อนข้างจะประสบความสำเร็จนะคะแต่มันมีอย่างหนึ่งที่เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรโค้ชติดค่ะโค้ชติดค่ะใน mindset ของโค้ชค่ะว่าเวลาเราได้เงินมาเนี่ยคนมักจะเอาเงินไปจากเราเมื่อโค้ชนะคะได้เปิดใจเรียนรู้เปิดประตูนะคะหัวใจให้กับครูรุ้งเหมือนที่วันนี้พวกคุณทุกคนกำลังเปิดหัวใจของคุณให้กับโค้ชนะคะ เมื่อนั้นนะคะการเปลี่ยนไปของโค้ชเปลี่ยนไปแบบ พลิกฝ่ามือภายในช่วงระยะเวลานะคะไม่ถึง1อาทิตย์นะคะโค้ชจับรายได้จากการฟังครูรุ้งหน้าเพจฟรีๆนะครูรุ้งสอนเนี่ยเหมือนที่โค้ชสอนคุณฟรีๆแบบเนี้ย นะคะ โค้ชจับรายได้นะคะไม่กี่วันโค้ชจำไม่ได้นะเมื่อวาน 5-7 วันเนี่ยประมาณ 300,000 ได้นะคะจากเหลือเงิน20 บาทโดยที่โค้ชไม่ได้ลงทุนเลยนะคะนี่เป็นเรื่องจริงที่โค้ชจะเล่าให้คุณฟังเพราะเมื่อโค้ชรู้ความลับของการใช้กฎของจักรวาลนะคะโค้ชก็สามารถเสกสร้างเนรมิตได้จึงเป็นที่มาของเพจนี้นะคะถึงมาแบ่งปันพวกคุณโค้ชรู้ค่ะว่าความไม่มีมันลำบากเพียงใด และโค้ชก็รู้ค่ะว่าคุณพร้อมที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นแบบจริงๆเมื่อคุณนะคะเมื่อโค้ชเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วโค้ชก็เลยมาแบ่งปันเรื่องราวโค้ชเลยอยากบอกคุณว่าวันนี้นะคะสิ่งที่โค้ชทำอันดับแรกเลยจริงๆนะมันคือการตั้งเป้าหมายค่ะแล้วโค้ชเนี่ยเป็นคนที่ตั้งเป้าหมายใหญ่มากๆเลยนะคะโค้ชตั้งเป้าหมายเลยนะคะหลังจากที่ฟังครูรุ้ง เปิดใจนะคะเปิดรับการไหลของเงินไม่ว่าใครมาเสนอโอกาสโค้ชจะมองก่อนว่าโอกาสนี้มันเป็นไปได้ไหมถ้าเป็นไปได้โค้ชกระโดดลงไปเล่นเลยโค้ชกระโดดเล่นกระโดดเล่นกระโดดเล่นถ้าไม่ได้หยุดอันไหนวิ่งได้วิ่งวิ่งไปสุดชีวิตแล้วไม่หันกลับมาอีกเลยนะคะโอเคไหม ฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณทุกคนมีเป้าหมายแล้วสิ่งที่คุณต้องรู้ต่อจากนี้ไปนะคะมันคือ3วิธีนะที่คุณจะยุติความล้มเหลวทั้งปวงในชีวิตของคุณ3วิธียุติความล้มเหลวนะคะในข้อ1เลยคือคุณต้องคิดถูกและคิดบวกโดยการที่คุณต้องหา role model หรือต้นแบบที่คุณอยากจะเป็นเช่นบางคนขายครีมอยู่คุณอยากประสบความสำเร็จในการขายครีมอยากสร้างแบรนด์ตัวเองคุณต้องหาต้นแบบคือคนที่เขานะคะผลิตครีมหรือทำครีมหรือเป็นเจ้าของแบรนด์ครีมแล้วเขาประสบความสำเร็จเขาทำยังไงเขาโพสต์ยังไงคุณต้องไปดูเขาตั้งแต่แรกค่ะเสร็จแล้วคุณต้องคิดบวกด้วยนะคะเพิ่มพลังความบวกโดยการหาความรู้ใหม่ๆอัปเกรดตัวเองเปลี่ยนแปลงวิธีการและที่สำคัญมากกว่านั้นคุณต้องใช้พลังของกฎของแรงดึงดูดค่ะคุณใช้กฎของแรงดึงดูดหรือจักรวาลนี้ค่ะจะทำให้คุณทำงาน ง่ายค่ะโอเคไหมโอเคไหม มา ข้อ2นะคะสิ่งที่คนส่วนใหญ่เนี่ยล้มเหลวไปก่อนเนี่ยมักจะเป็นอะไรรู้ไหมเช่นบางคนผลิตครีมนะคะลงทุนไปแล้วนะคะโพสต์ไปนะคะประมาณเดือน2เดือนหรือไม่เคยเปิดปากตลาดเปิดหาลูกค้าเลยนะคะคุณก็หยุดซะแล้วนั่นแปลว่าคุณไม่มีความสม่ำเสมอค่ะสิ่งที่คุณจะต้องยุติความล้มเหลวทั้งปวงคือคุณต้องมีความ สม่ำเสมอค่ะ ความสม่ำเสมอนี้นะคุณต้องลงมือทำในทุกๆเนื้องานของคุณด้วย หัวใจค่ะ เคล็ดลับการ ทำแบบสำเร็จแบบง่ายดายแล้วรู้สึกไม่เหนื่อยชิลมากคุณต้องทำมันด้วยหัวใจของคุณค่ะงานที่คุณทำกำลังไปช่วยเหลือผู้คนใช่หรือไม่เมื่อคุณตอบตัวเองได้แล้วว่าสิ่งที่เราทำมันกำลังสร้างคุณค่าให้กับผู้คนนี่หว่า สินค้าเราเนี่ยมันเจ๋งจริงๆมันทำให้คนมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นคิดบวกขึ้นเมื่อคุณได้แบบนั้นแล้วคุณจงทำมันด้วยความสม่ำเสมอด้วยหัวใจอันเต็มอิ่มของคุณโอเคไหม หัวข้อที่3เนี่ยสิ่งสำคัญมากๆเลยนอกจากความสม่ำเสมอนะ และการยืนหยัดแล้วสิ่งที่คุณต้องรู้เลยในกฎการทำงานของจักรวาลนะคะคุณต้องรู้คือ คุณต้องรู้จักการรอคอยค่ะ นะซึ่งบางคนนะโอ้โหจะตีฆ้องร้องป่าวมากอะไรวะ ทำแบบที่โค้ชบอกทุกอย่างแล้วยังไม่ได้อีกวะ ขอเดือนละแสนเพิ่งได้มา 30,000 คุณเข้าใจสิ่งที่โค้ชพูดไหมคะ คุณต้องรู้จักนะคะการอดทนรอนะคุณต้องรอคอยเป็นนะเมื่อไหร่ที่จักรวาลเขาดูแล้วว่าคุณคู่ควรระดับจิตคุณได้พลังใจคุณมีคุณ action ได้อย่างเต็มที่แน่นอนนะคะเหมือนที่โค้ชเป็นนะ1เดือนโค้ชจับรายได้7หลักนะคะจากการใช้กฎของจักรวาลนะคะเพราะโค้ช action เต็มที่ใช้หัวใจเต็มที่ใช้ความรู้สึกเต็มที่ทำทุกอย่างเต็มที่แบบ 300% โค้ชไม่มีลังเลสงสัยในกฎของจักรวาลโค้ชไม่มีลังเลสงสัยเลยว่าจะมาเมื่อไหร่โค้ชไม่สงสัยเลยว่าโค้ชต้องทำอะไรบ้างเพราะโค้ชเขียนไว้หมดแล้วว่าโค้ชต้องทำอะไร โค้ชไม่ลังเลสงสัยที่จะเชื่อกูรูที่เขาเก่งๆเหมือนกันนะโค้ชเชื่อว่าวันนี้คุณทุกคนนะคะก็ไม่ลังเลสงสัยที่จะเชื่อโค้ชและคุณเอาลงไปทำนะคะโค้ชมั่นใจว่า 21 วันนี้ที่คุณเรียนรู้ไปกับโค้ชนะคะต้องมีคนบางคนที่เขาเอาไปใช้แบบ 300% และก็มีคนบางคนที่เขาเอาไปใช้แบบ 100% และก็มีคนบางคนที่เขาเอาไปใช้ 50% และก็มีคนบางคนที่เขาเอาไปใช้ 1% แต่ทั้งหมดทั้งมวลค่ะจงภูมิใจในสิ่งที่คุณรับรู้ไปเพราะนั่นคือพลังงานดีค่ะเพราะนั่นนะคะ 1% ที่คุณรับไปทุกๆวันจากโค้ช365 วันคุณก็เปลี่ยนไปแล้ว365 องศานะโค้ชยินดีเลยมันแล้วแต่คุณแล้วล่ะค่ะว่าวันนี้คุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆหรือเปล่าวันนี้โค้ชมาบอกวิธีลัดให้คุณแล้วนะคะว่าคุณควรจะทำยังไงต่อไปกับชีวิตของคุณ นะมาพอหอมปากหอมคอโค้ชว่าคุณได้อะไรจากโค้ชไปกันเยอะแล้วล่ะนะคะ เดี๋ยวโค้ชส่งพวกเราทุกคนนะคะไปนอน <laughs> ไปนอนนะ ไปทำภารกิจชีวิตต่อ ส่งพวกคุณไปทำภารกิจ ชีวิตนะจ๊ะ รักพวกคุณทุกคนเลยนะคะ ไปนอนกันที่รัก <laughs> ร่างกายชาร์จแบต 4 ทุ่มถึงตี 2พยายามอย่าหลับเกิน 4 ทุ่มมากนะคะเต็มที่ก็อย่าเกินตี 2นะ ร่างกายเขารักคุณนะคะเขาอยู่กับคุณมาตั้งนานรักเขามากๆด้วย ไปแล้วบ๊ายบาย